สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับผมวันนี้ก็ มาเที่ยวบ้านสวนนะครับ วันนี้ก็มีเมนูพิเศษครับ กินย่างเนื้อครับผมเป็นย่างเนื้อเสือร้องไห้นะครับผม ก็ติดมันเล็กน้อยนะครับ กินกับเจลเพียนะครับผม ครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับผม ปีใหม่ก็จะหยุดอีกนะครับผม ครับ ครับตอนนี้ก็ เรากำลังเตรียมอุปกรณ์เพื่อจะ ทำแจ่วนะครับผมแจ่วขมๆนะครับ เพลียนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับก็ไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะครับ ต้องเอามาย่างให้สุก ครับผมมาดูบรรยากาศรอบๆนะครับว่า สถานการณ์บ้านสวนมีอะไร ออกดอกหรือว่ามีอะไรให้กินบ้างนะครับ ต้นผักเมฆก็เริ่มแก่แล้วนะครับผม เอากินไม่ทันนะครับ แก่แล้ว นี่ไม่ทันนะครับผม ผักสะเดานะครับผม สะเดากำลัง นี่ กำลังแทงดอกออกนะครับผมใบกำลังร่วงนะครับผม ใบร่วงแล้วก็แทง ยอดอ่อนออกมาแล้วก็มีช่อดอกให้เรา เก็บไปกินกับป่นนะครับผม ก็แล้วแต่คนชอบ ครับแบบนี้ก็ มันนะครับแบบไม่ต้องให้บานมากนะครับพอดีนะครับเท่านี้ ตัวนี้ก็เป็นสะเดาซื้อมานะครับจากหัวสนามบินนะครับ ซื้อมาเมื่อประมาณหกปีที่แล้วนะครับดูลำต้นนะครับผม ลำต้นก็ใหญ่นะครับ ซื้อมาเป็น เป็นกิ่งตอนนะครับเป็น สะเดาทวายนะครับ ตัวนี้ก็ มีดอกครับผม กับการเวลาผ่านไปก็ ต้นไม้ก็เริ่มโตก็ ออกดอกออก ผลิใบออกอะไรให้กินนะครับเป็นก็เป็นความภูมิใจนะครับผม ถ้าเราไปซื้อมันก็ได้อยู่แต่ว่าถ้าเราปลูกเองมันก็ภูมิใจนะครับผม ตัวนี้ครับกำลังพอดีนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ ตัวนี้กำลังออกดอก กินกับป่นกินกับลาบปลานะครับ กับดอกไม้ก็ เริ่ม ดอกนะครับผมเป็นเฟื่องฟ้านะครับผม สีสวยผมชอบสีนี้นะครับสีแสดๆสดๆแดงๆชมพูนะครับผม เด่นดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมะไข่ครับผมลูกท้อ ปลูกเมล็ดยังไม่โตนะครับ แบบนี้ก็ แย่งกันออกนะครับ ก็ ผลผลิตโอเคครับ แต่ว่าก็ต้องรีบนะครับผม เพราะว่า มีเจ้าของมา กินก่อนนะครับ เป็นกระรอกกระแตนะครับผม กระรอกกระแตเยอะ แถวนี้ นี่ครับ เต็มต้นเลยนะครับผม เยอะแยะ เดินมาดูฝั่งเอ่อ ข้างสวนนะครับผม ก็ มี ผักนะครับผมเอ่อที่ พ่อใหญ่เพิ่นปลูกไว้นะครับ มาดูว่าผลผลิตเพิ่น เป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นต้นตะไคร้นะครับผม ตัวนี้กำลังออกดอกนะครับ ถั่วครับผมถั่วก็กำลัง ออกดอกนะครับ จับช่อฝักนะครับผมนี่ครับ ประมาณ ไม่ถึงเดือนก็ได้กินแล้วนะครับ ส่วนผักกาดครับโอ้โห สวยงามครับลำต้น ใหญ่อวบนะครับผม ตัวนี้ไม่ได้ฉีดยานะครับผมเป็น ใส่พวกฝุ่นปุ๋ยคอกธรรมดานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟักทองนะครับผม ยังไม่ติดลูกนะครับ ส่วนแตงโมก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ เพราะว่ามัน เราไม่ใช้ปุ๋ยนะครับผม ไม่ใช้สารเคมีนะครับ ก็ เอา ธรรมชาตินะครับผมเอ่อปุ๋ยคอกธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็ลูกใหญ่ครับ สวยงาม ลูกเล็กลูกใหญ่ก็สลับกันไปนะครับ ครับเราปลูกไว้กินนะครับ ไม่ได้ฉีดยาครับ ถ้าไปซื้อกินก็ เคมีก็เยอะ เนื้อแดงแต่ว่า กิน ก็ คิดๆนะครับผม ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเอ่อบ้านสวนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม